สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวสกลคนบ้านๆผู้เก่ามาหาพ่อแม่พี่น้องแล้วเด้อจ้ะมื้อนี้สาวสกลได้ของกินมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าจ้า สาวสกลได้ ตำซั่วตีนไก่ ว้าวนี่ตำใส่ครกแล้วก็ยกถ้าจะยกครกมามันหนักจ้ะก็เลยใส่ถ้วยเดี๋ยวเอามาเทกับพี่กับน้องเนาะ นี่ ตีนไก่ต้มไปเปื่อยเลยจ้ะอืม เทเลยจวด ว้าว อืม อืม บ่แซ่บก็จักสิเว้าแนวใดล่ะพี่น้อง <laughs> เข้มข้นมาก ทั้งหมักนาวทั้งมะเขือเทศทั้งหมักพริกอืม กลืนน้ำลายอีกแล้วจ้ะ ได้แล้วจ้ะ ตำซั่วตีนไก่เนาะ นี่ได้สตอด้วยวันนี้สาวสกลได้สตอมา กินกับแก้มว้าว อร่อยอร่อยแล้วก็มีผักคอจ้ะแล้วก็มีเบบี้แครอทเนาะเบบี้แครอทเบบี้แครอทกรอบๆแซ่บๆเลยมาเด้อจ้ะไผยังบ่กินข้าวมาแซ่บๆกับสาวสกลเด้อ ตีนไก่เปื่อยๆกินยากในเด้อมื้อนี้บ่ได้เลาะกระดูกฟ้าวจ้ะ <laughs> เฮ็ดงานมาละเมื่อยดึก ต้มไปเปื่อยเอาเนาะ อวบๆเลยจ้ะ อืม อืม ข้าวปุ้นเหนียวๆจ้ะ อืม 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 หวาน อืม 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 สะอ่อนความอวบ อืม เนื้อแน่นๆเลย ว้ายเผ็ด เผ็ดเด้อจ้าพี่น้อง แต่แค่ กล้องมันสว่างมีแสงเนาะสีมันก็เลยบ่ได้แบบแดงจัดจ้าน อืม สุดท้ายท้ายสุดอวบทุกขา อืม